สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่อ ในเรื่องเครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหานิยมทางด้านโชคลาภค่ะ คนเฒ่าคนแก่โบราณบอกมานะคะว่า ให้หาใบพลูสองหางให้เจอ แต่ก็เป็นใบพลูสองหางที่หายากมากๆค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วใบพลูธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ คิดตี้จัง Channel ใช้เวลาหามาตั้งหลายวัน และอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าหากเรามีบุญที่จะได้เครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นิยมทางด้านโชคลาภนี้มาไว้ครอบครอง ขอให้หาเจอ แล้ววันนี้ก็ได้เจอตามสิ่งที่เราขอและอธิษฐานนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ พลูสองหางเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบพลูที่หายากมากค่ะ ไม่ได้มีทุกต้นทุกเครือ สำหรับความเชื่อของพลูสองหางนั้น เชื่อกันว่าใบพลูสองหางนี้จะมีคุณวิเศษในตัว โดยไม่ต้องทำพิธีนะคะ แต่หากจะให้ผู้ที่มีเวทมนต์หรือเกจิอาจารย์ทำพิธีเสริม ก็จะยิ่งดีค่ะ ผู้ใดที่ได้ไปนั้นหรือมีไว้ครอบครอง ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายจะทำให้กิจการเจริญรุ่งเรือง นักการพูด นักทูต นักเจรจาพิธีกร เวลาที่จะเจรจาเรื่องต่างๆ จะเป็นที่น่าสดับรับฟังแก่ผู้ได้ยิน ส่วนศิลปินนักแสดงดารานักร้องจะมีเสน่ห์ คนรักคนหลง มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย หรือนักเสี่ยงโชคลาภตามที่ตนหวังทุกครั้งไป บางคนบางท่านถึงกับเขียนชื่อใส่ใบพลูสองหาง ชื่อที่ใส่ก็เขียนชื่อตนเองพร้อมกับชายหรือหญิงที่ตนหลงรัก แล้วใช้แผ่นทองสีเหลืองลงคาถาด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม วางทับบนใบพลูสองหาง แล้วให้นำไปสอดไว้ใต้หมอนของตนเองนะคะ เชื่อว่าจะได้ชาย หรือหญิงตามที่ตนหมายปองมาเป็นเนื้อคู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อ เฉพาะบุคคลนะคะ คิดตี้จังก็นำคลิปและสาระความเชื่อดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ